มาไปวินใส่เรียบร้อยพุ่นของเก่ากองอีเลอยู่พุ่น ของใหม่ชุดใหม่มาใส่กัน สอคัดซิ่งจัดให้ คือสร้างควันเป็นไหนกิ่งจริงๆ กิ่งงูน็อตเอียงตัวยาวตัวหนึ่ง
น้องสิแหละ
ฮะ
น้องสิแหละ
มันที่ใส่อะไรบ่ล่ะของเรา หน้าหัวมัน
อ๋อมันหนาลงเขาเลย
จานก็จ่อหูลงไปก็ตาเกี่ยวเพิ่มเลย
มันก็ หันมันก็หู
ถ้าบ่ได้ก็เอาตัว ฟ้าเกียร์เนี่ย ใส่ น็อตตัวฟ้าเกียร์ตัวยาวน่าสิแม่น น็อตปั๊มคาดู เปลี่ยนนี่ฮะ แม่นบ่ หรืออยู่นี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 ่เนาะ นี่ตัวสั้น
นี่บ่
นี่สามตัว
พอแล้ว
ไปบ่ล่ะ
บ่ นี่บ่ถึง
นี่ดำ ดำด้าน เจอดำด้านอันนั้นสีแดง สีแดงจนกลายเป็นสีดำ <laughs> เจอดำด้านของสอคาดซิง เดี๋ยวรู้เรื่อง คือเบื้องลัน ของเก่าเฮ็ดสองเดือน ของใหม่เฮ็ดได้สองมือว่าซั่นชุดนึงได้สองมือ เดี๋ยวมือไล่เบาที่นึง การเอา ตรงนี้ปลายเกียร์เสียบนะ นี่บ่ธรรมดา มันมีปลายเกียร์เสียบ เอามือไล่เบาที่นึงอ่า ลองยัง จากแล้วเนาะ อืม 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 โอเค เรียบร้อย สวยระยะสวยหัวห่วย
หัวลบไปเลยหัวขวด
อ่ะ รายการต่อไปก็ยกเข่าทันตัวบัด โอเค ไปติดตามตอนต่อไป